วนให้วุ่นวายเขย่าด้วยเข่าครับเอาละครับ ออกมาตั้งรับ พยายามจะเติมด้วยเข่าอีกทีหนึ่ง บิดไปบิดมาครับเอาครับ ลากไปลากมาอยู่ได้ไหม บิดตีซ้ายโอ้โหลูกนี้ตีแรงครับคุณพิกกี้
ม้วนเข้าไปเลยทีเดียวจังหวะล็อกรัด ตีเหน็บไปที่กระบังลมนะครับสำหรับทีมงานของก๊วยบางแหลมหนึ่งล้านเล็ก ช่วงนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมดีเลยทีเดียวเอาให้แฟนๆได้ลวนลุ้นกันนะครับอ่าเขาบอกตวนอะไรนะตวนตวนเป๋มวยไทยนะครับไอ้เจ้าตวนเป๋เกียรติคมสิงห์นี่ จังหวะ ของเขานะครับล็อกในและตีเด้งตีเข่านี่สวยงามนะหนึ่งล้านเล็ก อุ้ยซ้ายครับซ้ายเตะไปสองแข้งแล้วครับ
เอาละครับเริ่มจะ เห็นอาวุธมากขึ้นนะครับ หนึ่งล้านเล็กยังชกในเกมรับเหมือนเดิมนะครับ ก็รอจังหวะไว้ครับ เอาทิ้งซ้ายซ้ายหน้ามาทีหนึ่งไม่ถึง ฟอกบวกเลยหมัดศอกโอ้โหดูครับ เข้าเหลี่ยมนี้โอ้โห ทำอะไรไม่ได้นะครับหยกไทยเข้าไปแล้วโดนล็อกคอแน่นเลยนะครับ
อ่ะเดินเร็วครับซ้ายนำแม่เจอขวาบวกแล้วครับ เหมือนจะเร่งแล้วนะครับหยกไทย หนึ่งล้านเล็กก็ไปตามสไตล์ครับต่อยแล้วล็อกครับนี่ครับคล้องมาครับ แม่ตีซ้ายอร่อยจริงๆครับคุณพิเชษฐ์
โอ้โห ไปไหนไปด้วยเลยครับชุดนี้ จัดชุดใหญ่เลยครับหนึ่งล้านเล็ก จังหวะคลองจังหวะล็อกจังหวะขึ้นบนนะครับ หลุดอีกแล้วครับ ยิ่งเร่งยิ่งหลุดยิ่งหลวมครับหยกไทยอ้าวไม่เป็นไรครับพยายามจะเร่งขึ้นมาครับ เรียกเสียงเชียร์ขึ้นมาได้บ้างครับหยกไทย เร็วเร็วเร็วขึ้นอีกวางแข้งขวา กดลงมาตี เอาละครับตีขวาไปทีหนึ่ง แม่อย่ารับเยอะนะครับหนึ่งล้านเล็ก
เอาจังหวะขวางหน้านะครับแม่ดูขึ้นได้ไหมครับ หยกไทยซ้ายครับแม่ตัวนี้ไม่ใช่ไอ้หมัดไซโคนนรกนะครับมาประเภทเข่าหยกไทยจากทีมงานของหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิม อ่ะติดตามชมนะครับเด็กของอ่ามิสเตอร์ฟิลิปดูครับแทงเข่าซ้าย
โอ้เริ่มตีเข้าแล้วคุณเป๊กกี้
ตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่ง
แม่
มา
นาที ที่ผ่านมานี่เป็นของหยกขาวแน่ครับเอาครับ อย่าถอยเยอะครับหนึ่งล้านเล็ก ทำดีอยู่แล้วไปถอยที่เข้าทางหยกไทยเหมือนกันนะครับ เริ่มยกเห็นแล้วครับนี่ครับ แม่นั่นแหละครับชายโครงคือเป้าหมายครับ
ถึงจะแรงน้อยแต่มีแรงครับเหมือนกับนอนน้อยครับก็ได้นอนนะครับเอาล็อกในเอาขึ้นนะครับมาขึ้นเข่าซ้ายครับดอกนี้ ตีกระชากอีกทีถ้าแก้ไขลูกขวางลูกจับหน้าไม่ได้นี่อันตรายครับ
อ่ายังมีแรงเพียรพยายามอยู่ครับ อืมแต่ว่าได้สองทีโดนรวบอีกแล้วครับ กรรมการงัดออกมาครับ ชนิน
ลุยต่อครับ
แม่อาวุธ
อีกสองนาที
อาวุธมันต้องเจ็บหน่อยคุณพิเชษอ่า
แต่นะครับคีบมา พยายามจะหาจุดพลิกเกมให้ได้ครับ หยกไทย หมัดต้องมาครับศอกต้องมีแล้วครับหมัดนี่ครับ มาตามคำเรียกเราตีตีครับ แต่ตีขึ้นบนไม่ได้ดีก็ลำบากนิดนึง เอาละครับเริ่มจะผ่อนเกมบ้างเหมือนกันครับหยกไทย ลาหรือเปล่าโอ้โหโดนทีแบบนี้เสียทรงเลยคุณเป๊กกี้
อ่ะ <laughs> ลูกจับลูกโต้นะครับ พูดง่ายๆว่า ยังร้องยังไม่จบเพลงเลยครับรู้แล้วนะครับ
อ่า
อ่ะรอลุ้นพร้อมๆกันครับเลี้ยวไหนครับ ไปฝั่งมุมน้ำเงินนะครับเป็นชัยชนะของหนึ่งล้านเล็กครับ